สัพเพกาเมจารุเปสิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน เยเปราเทจะคาเมตรุณคหาเนจวาทุหิเจเต บ่ได้ทั้งสามตัวเลย
เพิ่นให้สองตัว
ครับให้สองตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมานะคะ ที่ เรือโบราณเนาะค่ะ วันนี้หมอธรรมนะคะ พ่อหมอธรรมอ๊อดจะทำพิธีนะคะ ขอโชคนะคะ ที่ เรือโบราณเป็นครั้งแรกเป็นงวดแรกนะคะ
คำมาคุณน้ำลูกน้ำหลานให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองหาอยู่หากินบอกเลขบอกเบอร์ให้ถือน้ำโชคน้ำลาภมาสร้างวัดสร้างว่าสร้างที่สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองคือเขาเบิ้งเอา สาธุภริตวานเมตังสมิตาปทันตา อวิชิตาจิตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจารุเปสิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน เยเปราเทจะคาเมตรุณคหาเนจวาทุหิเจเต โอมาจยันตุเทวชรธรวิสเมยคาคัมพันธนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทาวโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรอายมทันตาธรรมสวนกโร อายมทันตาสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุวันทิตวะอาจาริยังคูบาทังอาคัจฉาหิสัพพธัมมาปัสสิทธิเม สัพพะอันตรายังวีนาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมเอหิคทังปิยังกโยทิสปามุขังอาจาริยังวัด แห่งนี้อยู่ในบ้าน เออขอนำแม่ยานาง เรือโบราณอยู่ใน มาอยู่ในวัดบ้านป่าข้าว ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้คุณครูบาอาจารย์จงมา ประคับประคองลูกหลานลูกหลานเฮ็ดอันไหนลงไปก็ขอให้สำเร็จผลด้วยเทินสาธุสาธุ อ่าในใจบ่ต้องวันนี้หรอก จุดยากอยู่ดอกเพราะว่าคอยคอย ตาดอกเฮ็ดเป็นครูเทียน อันนี้เทียนมงคล มา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาเอาขึ้นบ้างดู มาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนเลย
เอาอย่างตัก
เอาเอาเนี่ยมาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนแล้ว
เอายังใส่เป็นเป็นเอามาเอาแนวมาขึ้น
เอา เอาเอาแนวมาวางมึงดูหาถาดหาอย่างหา
ขาดมาจะใบ
หา ตัวที่สองได้ปะ ตัวที่สองเป็นเลขหก
ออกนะ
ตัวที่สองเป็นเลขหก
ลุงลุงออกนะลุง เอามือส่วนหลัง
ส่วนออกเลย เออ อืมได้สองตัว ได้สองตัว
ให้สองตัว
บ่ได้ทั้งสามตัวเลย
เพิ่นให้สองตัว
ครับให้สองตัว
แม่น
สองก็เอาสองเลยเนาะ
ได้เนาะ
นะครับผม จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเป็นแปลมาให้เนาะ
เลขตัวเดียวตัวเดียวกันเป็นหัวกลับเด้อเลขสิบหกกับสิบเก้าตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันคำว่าสิบหกกับสิบเก้า
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ครับ
ท่านนะครับ นะครับ
เด้ออย่าตัวอย่าตัว เฮ็ดอะไรออกมาก็ขอให้สำเร็จผล เพื่อที่ได้มาสร้างงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาขอให้กุมารหน่อยโตอยู่นี่ สิมาเฮ็ดให้ หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะตัวเดียวกันเนาะ
ผมขอสามตัวเพิ่นให้สองตัวกันนะ
เออเพิ่นให้เพิ่นให้สองตัว เออเพิ่นให้สองตัว
ได้เอาตามนั่นละ
หนึ่งหก หัวขึ้นหัวลงสิเด้อ
ครับกลับหมดแล้วพ่อกลับแล้วพ่อ
นี่
หกเก้าเก้าหนึ่ง
นี่ครับ มันจะเป็นจังซี่นี่เด้อเพิ่นให้มานี่
ถ้าสองแบบเลย
เออนี่เพิ่นให้จังซี่
หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าก็ได้
เนี่ยครับเออเนี่ย
เอาเป็นเก้าหนึ่ง
เออนี่มันจะกลับกัน เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้า เลขตัวเดียวกันให้กลับให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้พ่อสามเลยนี่เห็นบ่นี่ออกมาอันนี้ก็อยู่ซื่อๆอยู่นี่บ่เป็นตัวเลขให้เลยนี่
มันเป็นศูนย์หมดเหรอพ่อ
อันนี้นะ
ครับ
กับว่าฮู้เพราะเพราะว่าเพิ่นออกมาให้จังซี่มันบ่เป็นตัวเลขก็สิตีเอาหยังนี่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่สิตีเป็นศูนย์ก็แล้วแต่
เออ
เออนั่นล่ะอีจะพากันพบไปหลายมันก็หลายตัว
เออ
แม่นบ่
แม่น
เออแต่ว่าลางคนกับ ปากผ้าหมานเนี่ยเนาะ
ครับ
บ่แม่นปากผ้าปากผ้าหมานนี่นี่
พ่อหมอครับพ่อหมอ
โชคให้โชคมัน
เขียนเขียนเขียนหนึ่งเก้าให้นะครับ
ใช่ครับ
เขียนหนึ่งเก้าให้นะครับ เขียนนะครับ
เขียนหนึ่งเก้า
เขียนเอาเนี่ยหนึ่งเก้าน่ะ
เขียนข้างล่างดิ
เขียนข้างล่างลงไป
เขียนข้างล่าง
เป็นตัวเลขนะครับ
ครับ
เราท่วงศูนย์เตะ
หนึ่งเก้า
เพิ่นเพิ่นท่วงศูนย์
ว่าแม่นสิแม่นนี่หลีเดี๋ยวพ่อ
ครับผมก็บ่เข้าใจ ถ้าเข้าใจกับตัวนี้ก็เอาเอาเอามาใส่น้ำเด้อ
เอาเอาเลยครับพ่อ
เอา
เขียนมาต่างหากนะครับ
เขียนไว้ต่างหากนี่
นี่พอแล้วครับ
นี่เขียนไว้ต่างหากจังซี่เด้อ
นั่นแหละครับ
กั้นไว้ให้กั้นไว้ให้เดี๋ยวสิหาว่าเลข
โชว์เลยครับ นี่
เออหมู่เพิ่นท่วงว่ามันสิเป็นเลขศูนย์หรอวะไอ้ตัวนี้นี่เนาะแม่นบ่นี่
ก็เป็นไปได้
นั่นนะครับพ่อ
เนาะค่ะ
คล้ายๆเป็นเลขศูนย์เนาะ
โชว์นะครับ
ค่ะ
เออนี่อ่านี่แหละครับ
ไว้มาทั้งเด็กจักหน่อยใน
อ่าอ่าอ่าอวยให้ครับผม
ทำออสนะครับที่เดินทาง
แต่สมมติว่า
อยู่ที่
ครับ
เรือโบราณ
เก้า
ครับ
เดี๋ยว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 ผมสิขีดอันนี้ให้เพิ่นเขียนให้ เอออ่าอ่า
เอ
ครับ
อพ่อเอ้ยลูกให้หลานเนี่ยมีโชคนำ
พ่อได้มาเฮ็ดหยังหยังซอยเพิ่นเนี่ยทางวัดทางว่าก็ดี อืมได้มาช่วยทางวัด